ปิดตาหลวงปู่กลิ่นน่าเสียดายองค์นี้ชำรุดนะแตกที่เข่า เป็นเนื้อผงล้วน เดี๋ยวเราจะแปลงร่างองค์นี้เป็นร่างทอง นะ มาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่า เขามีสภาพสวยงามขนาดไหนเนื้อหาสวยงามมาก องค์นี้เป็นเนื้อผงล้วน นะ ร่องแขนนี่ยังลึกอยู่เลยยังลึกปึ๊กอยู่เลย นะแต่ที่เสียดายก็คือรอยแตกนะรอยแตก นะรอยแตก บิดมาถึงด้านหลังเลย บิดมาถึงด้านหลัง นะ แต่ถ้าปิดทองแล้วน่าจะดูสวยงาม นะเพราะจริงๆก็คือขาดความสวยงามเห็นไหม เขาชัดเจนนะครับเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงโสรสมงคล นะตะเข็บข้างความลึกของ แม่พิมพ์เนี่ย นะและองค์นี้เป็นพิมพ์ชลูดนะของหลวงปู่กลิ่น เดี๋ยวเรามาดูร่างทองกัน
เมื่อมีศรัทธาปาฏิหาริย์ก็ย่อมเกิดขึ้นได้เมื่อไร้ศรัทธาก็ไร้ปาฏิหาริย์